กิมยง ดารุโตะ อยากเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เต็นท์ หมา เชียงใหม่ เสรีภาพ มั่งคั่ง Say yes แล้วกัน
ตอนแรกเราก็หลีกเลี่ยงที่จะมาภูเก็ตเพราะว่ากังวลว่ากลับไปเราอาจจะต้องโดนกักตัว แต่ว่าโชคดีว่ามาตรการมันเริ่มหลังจากที่ทริปเราสิ้นสุดแล้ว
คนไทยเนี่ยก็มาเยอะนะสังเกตผมก็ถามนะครับตะกี้ก็มาขอถ่ายรูปอยู่เหมือนกันก็มาเที่ยวกันเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา เริ่มเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวอยู่นะต่างประเทศเนี่ย
นี่ธรรมชาติมากเลยบอกไม่ได้เลย
<laughs>
เนี่ยครับก็ เดี๋ยวเราภารกิจแรกต้องมารับฟังผู้ประกอบการ ภูเก็ตนะครับว่าได้รับผลกระทบเช่นไร
อยากจะชวนคุยในเรื่องของเรื่องที่มันเป็นระยะกลางหรือว่าระยะยาวมากขึ้นด้วย เพราะว่าก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาในระยะสั้นเนี่ยมันก็มีค่อนข้างมาก แต่ว่าถ้าเรามองแต่ในระยะเฉพาะหน้าก็อาจจะยังมองไม่เห็นวิธีการแก้ไขหรือว่าปรับกระบวนทัศน์ต่างๆ เพื่อให้เกิด ทางออกที่ยั่งยืนมากขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะเรียนว่าการเปิดเมืองไม่ได้หมายความว่าต้องการเอาคนเข้ามาเยอะๆนะครับแค่ต้องการทดลองระบบว่าภูเก็ตสามารถรับมือกับการรับ คนต่างชาติที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวได้อย่างไร
นี่บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับประมาณ
ครับเงียบสงบ
คือปกติแถวนี้ที่คนจะแน่นเลยถูกไหมพี่
ครับปกติฝั่งนี้จะเป็นพวกรถตุ๊กๆแท็กซี่จอดแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรถที่ว่ามาเที่ยวจอดครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดป่าตองหรือเปล่า
ครับบริเวณนี้คือจะเป็นหาดป่าตองหมดเลยครับ
โอ้โห ป่าช้าจริงอ่ะ
ใช่ครับ จากที่ว่า
แต่แถวนี้ก็มีรถจอดเต็มเลยนะมีมอเตอร์ไซค์ก็จอดเต็ม
ก็มีแค่หย่อมเนี้ยครับที่ว่าเดินเที่ยวซอยบางลาครับ
อ๋อ
อ๋อที่มีไฟอยู่นี่เนาะ
ครับ เดี๋ยวค่อยนักขึ้นรถเรือตรงนี้นะครับ
ได้ครับพี่ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือน walking street ใช่ไหมครับพี่สำราญครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเป็นซอยที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักครับคือซอยบางลาป่าตองครับ
คือถ้าเทียบเหมือนก็ walk ถนนข้าวสารของภูเก็ต
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าบรรยากาศวันนี้นะครับที่เราคณะกรรมาธิการเรามาดูเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สถานการณ์จริงเนี่ยเป็นยังไงแต่ก่อนนี่คือคึกคืน
คือก่อนคึกคืนมากครับ มีนักท่องเที่ยวทั่วโลกซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวฮะครับ
นี่ครับก็ จะคล้ายๆข้าวสารสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เหมือน เป็น walking street จริงนะฮะ คือเรียกว่า <laughs> คือหนักกว่าข้าวสารเยอะนะครับคือถ้าใครเคยไปข้าวสารเนี่ย คนจะเยอะๆหน่อย นะครับแล้วก็มีขายของอย่างนี้เลยแล้วก็มีร้านเหล้าร้านเบียร์ไม่ไหวจริงๆนะพี่อันนี้พี่เคยมาก่อนหน้านี้ไหม
เคยมาครับเคยมาคึกคักมากเต็มถนนหมดเสียงเพลงตุ๊บตับคุยอย่างนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเสียงจะดังมากใช่ไหมครับแต่ณวันนี้
คือ แต่วันนี้มาโอ้โห
คุยกันรู้เรื่องเพราะมันเงียบ
มาก็จะเปิด
เยี่ยมมาก
สองก็จะมี
แม็กนี้ปกติก็เปิดแล้วพี่แล้วปิดแล้วเหรอ
ปิดครับปิดแล้วครับเซเว่นยังไม่ไหวเลยครับในซอยนี้
ปิด คือ
เซเว่นยังไม่ไหว
เงียบมากกระทั่งเซเว่นปิด
กับแฟมิลี่มาร์ท เซเว่นกับแฟมิลี่มาร์ทยังไม่ไหวครับ
โอ้ตาย
อันนี้ที่เห็นนี่คือพนักงานนะครับไม่ใช่นักท่องเที่ยว
โอ้มีแต่พนักงานเนี่ยอันเนี้ยต้องขึ้นคลิปว่า18บวกนะครับ
ใช่ยังมีใช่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 
<laughs> นะครับก็ผู้ปกครองควรจะให้ความเรียกว่าแนะนำนะครับอะไร
ไฮไลท์ในซอยบางลามี คนไทยที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับมีสถานบันเทิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่ที่นี่แล้วก็อันดับที่21ของโลก
คือ
20ของโลก
คือร้านไหนครับพี่
เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
อ๋อได้ครับเดินไปเรื่อย
คือวันนี้ทางกรรมาธิการได้เห็นบริบทนะครับว่าภูเก็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเมืองป่าตองเนี่ยว่ามันเงียบขนาดไหนวันนี้เนี่ยคนภูเก็ตต้องฝากความหวังไว้ครับคณะกรรมการชุดนี้เลยครับ
แล้วก็จริงๆก็ต้อง ฝากทุกคนนะก็ลำบากกันหมดนะครับแต่ถ้ามาดูนี้ก็ตกใจเหมือนกันผมก็คือไม่เคยมาแต่คือเข้าใจแหละว่าภูเก็ตเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ใน
ถือว่าเป็นความหวังนะครับเป็นความหวังกับนักลงทุนที่มาลง
แง่ของ ซึ่งพี่สำราญเนี่ยก็ดูแลมูลนิธิเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอนุรักษ์
อนุรักษ์ครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวฮะครับ
ซึ่งภูเก็ตเนี่ยตอนบ่ายที่ได้ฟังไปนะครับก็คือนำรายได้เนี่ยเข้าประเทศถึง
400,000 กว่าล้านครับ
450,000 ล้านต่อปีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย น่าจะเหลือสัก 15% แล้วครับคือเข้าใจว่าพึ่งพาการท่องเที่ยว 80-90% ทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ลำบากเลย โล่งมากเลย
เชิญชวนนะครับเชิญชวนผ่านสื่อนี้ไปว่าให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยนะฮะลงมาเที่ยวภูเก็ตกันมากๆนะครับถือว่าไทยเที่ยวไทยนะครับช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเพราะว่าตอนนี้ก็อย่าให้ต้นไม้อันนี้ตายไปมันจะฟื้นยากใช่ไหมครับที่ท่านประธานหอการค้าได้บอกนะครับ ได้พูดไปเมื่อตอนบ่ายชื่อร้านลอยเหรอพี่
ไม่ใช่ครับ Illusion
Illusion เหรอ
ใช่ครับ
อันดับ 21 ของโลกนะครับ
21 ของโลก
ร้านนี้นะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อันนี้
มีดีเจระดับโลกระดับ Tomorrowland มาเปิดแล้ว
อ๋อ นี่นะครับ โอ้โห
ขึ้นไปดูแล้วครับ
ตอนนี้คือเป็นร้านอย่าลืมนะครับ 21 ของโลกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
เห็นไหมครับ top 100ไหน
อันนี้เปิดด้วยเหรอ
อันนี้เปิดครับอันนี้อันดับหนึ่งของประเทศไทยอันดับ 21 ของโลก
มันคืออะไร
ดิสโก้เทค
ดิสโก้เทค
EDM สไตล์
อันนี้คือเคยมาร้านนี้หมดแล้วนะครับ
นั่งเจ็ตส่วนตัวไปอย่าง
ASAP Rocky ก็มานะครับพี่
เอสฟูนี่มากิ
โอ้โห นี่คือขับอันดับ หนึ่งของประเทศไทยครับ โอ้โห โอ้โห นี่คือ วันนี้เนี่ยไม่เปิดใช่ไหมพี่
เปิดครับ
นี่คือเปิด
นี่คือเปิดทำการ
นี่คือเปิดทำการแล้วครับ ช่วงนี้เนี่ยคือ
ศุกร์เสาร์อย่างเดียวครับ
ปกติเนี่ยคนจะเที่ยววันไหนพี่
ทุกวัน
คือปกติทุกวันเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามายังไงเขาก็เที่ยวอยู่แล้ว
ทุกวันเลย ครับใช่ ทุกวันแล้วก็เต็มทุกวันร้านจะเต็มทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ใช่ครับ เขามีจอดีระดับ
VIP โอ้ดู ร้านใหญ่มากนะครับ อันนี้คือ ดูจากท่านประธาน
production ก็เยอะ
ไหมนะครับ
ใช่ไหมท่านประธานเหมา
<laughs> ไม่ให้ท่านประธานเหมา
คุณศิระเป็นดีเจวันก่อนที่มากรรมาธิการกฎหมาย
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
เขาชอบติดใจเขาเต้นกันอยู่เนี่ยครับ
จริงเหรอ
ไว้หน้านะ
ครับผม
ไม่บอก
เขามาเนี่ยเขามากัน
กรรมาธิการกฎหมาย
กรรมาธิการกฎหมายมา
มา
โลมมาครับ
อ๋อโลพามา
ใช่ครับไม่สภาพอย่างเงี้ย
แต่ตะเกียร้านอื่นๆเนี่ยที่แบบมีเลนตีเลยก็มีแค่สองคนนั่งเป็นฝรั่ง
เหมือน แน่นไม่มีที่ยืนเลยเดินมาเมื่อก่อนนะทุกวันแน่นเป๊ะเลยครับคือตรงเนี้ยเป็นฮอตที่สุดแล้วดังที่สุดแล้วต่างชาติเกือบ 100% นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีเลย
ครับไม่มีเลยและไม่ใช่เฉพาะที่ป่าตองนะคือที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลยในภูเก็ตนอกจากในเมืองก็อาจจะมีบ้างนักท่องเที่ยวคนไทยอะไรที่เหมือนกับเรากินข้าวต้มเมื่อกี้ ต้องเข้าแถว
อืม ก็คือจะเป็นคนไทยไปกินเที่ยวเมืองเที่ยว
ในเมืองแค่เมืองเก่าฮะ
เมืองเก่าบ้าบ่ายะหยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นชิโนโปรตุกีสใช่ไหมครับคือตอนแรกอ่ะเฮ้ยขึ้นมาจริงเหรอขึ้นมาจริงเดี๋ยวไม่กล้าเดี๋ยวมีคนเที่ยวไม่กล้าถ่ายขึ้นมาอ๋อครับเข้าใจแล้วครับพี่
ครับ ใช่ ที่ดัง
<laughs> คือถ่ายไปแบบ อันนี้ไม่มีคนจริงๆอันนี้คือน้องเขาก็รอทำงาน
พนักงานมีพนักงานเสิร์ฟต้องเลี้ยงเขาครับเขาตกงานก็ไปเยอะแล้วครับตอนนี้
แต่ว่าก็คือเลี้ยงมันก็ไม่เหลือมันก็ไม่มีตรงมีติ๊บเหมือนเดิม
ก็พอได้บ้าง
ก็คือ expect ว่าไม่มีคนมาอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เราก็ดำราคาลงมาเยอะมาก เบียร์จะ 49บาทขวดนี้มา
แล้วอย่างนี้กี่ห้องอ่ะ
ขวดใหญ่
ขวดเล็ก
ประมาณ50 ล้านไปแล้ว
19 บาทเบียร์ช้าง
เพราะพื้นที่ก็
ที่
เป็นพันแล้วมั้ง
ที่บางลาเนี่ยครับดัมราคาลงมาจากเมื่อก่อน 150
ก็คือแข่งกันด้วยราคาแล้วคือแต่ก่อนเท่าไหร่นะพี่เบียร์ช้าง
ตอนนี้ 150
150ตอนนี้เหลือ49 บาท
ใช่ครับต้นทุนเท่าไหร่ครับต้นทุน31
เออกลายเป็นขายได้ว่าราคาร้านเหล้าข้างมหาลัย บางร้านนะครับ
ขายเอาค่าเช่ากับค่าพนักงาน
คือถือว่า150เนี่ยคือราคาภูเก็ตมากเลยนะ เพราะว่าถ้าข้าวสารอะไรเงี้ยก็อาจขวดเล็ก 100
100 120
100 100
ประมาณนั้น100 120
ก็คือภูเก็ตเนี่ยคือจะได้ดูดเงินต่างชาติได้เยอะกว่าเพราะว่า
ใช่
ด้วยค่าครองชีพก็แพงแล้วก็มันเป็น
เป็น
ลองชิ
เกาะมันก็ต้องขนส่งมาจากข้างนอกอ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า คุณป้าสวัสดีเป็นไงบ้าง ผม พามาดูความเงียบเหงาของภูเก็ตป้าอยู่ภูเก็ตนานยัง
ยังจ้า
นานนานแล้วนะแล้วเป็นไงตอนนี้เงียบไม่มีคน
อะไรจ้า เงียบมากไม่มีคนจ้า
โอ้แล้ว
จ้า
แต่ป้าก็ยังเขาก็ยังจ้างดูแลกันอยู่นะไม่ได้
จ้าจ้า
โอ้นะก็สู้ๆนะ
จ้าสู้
ให้กำลังใจครับร้านนี้ก็ปิดไปเลยเหรอพี่
เปิดตั้งแต่ปิดมาตั้งแต่เดือนกุมภาก็ไม่เคยเปิดอีกเลย เปลืองไฟ พ่อให้ปล่อยให้เช่าซอยล็อกให้เช่าทีหนึ่งเป็นเจ้าใหญ่ก็จริงแต่ว่าพวกเนี้ยคุณก็คือ
อ๋ออันห
เป็นหนึ่ง owner หนึ่ง owner ใช่
นึงก็เป็นเจ้าหนึ่งอ๋อคล้ายๆเขมรเลยอ่ะ
ใช่ คุณอยากจะเช่าบาร์ใช่ไหมคุณอยากเช่า1 2 3ก็แล้วแต่ว่าใครจะเช่ากันเหมือนตอนนี้ข้างที่ว่าเขามีของโกปามีก็ฮอลลีวูดก็350ใช่ไหมก็ open bar เลย3 ชั่วโมงว่ากันไปข้างบนก็มีบนสาปที่สระน้ำก็มี3 ชั่วโมงก็ open bar ไปเลย กินเท่าไหร่ก็กินไปวอดก้ากับเบียร์ drink กันก็เต็มที่ไปเลยแล้วแต่
คือเอากินกันให้เมาอ่ะแต่คือมันไม่มีคนจริง
ใช่ ทำยังไงก็ได้เขานั่งให้นานที่สุดคือเขามากิน350ก็จริงเดี๋ยวเขาก็ต้องสั่งกับข้าวอย่างอื่นกินใช่ไหมครับก็ไปได้งั้นแล้วเงินพวกนี้ก็คือเงินเดือนพนักงาน
คือพี่ดูจริงๆกินร้านเนี้ยมีแบบ open bar 300เท่าไหร่500อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหลือแล้วไหม จากเมื่อก่อนหัวละ800ตอนนี้เหลือ500มั้งครับ500 300แล้วไหมครับ
500นี่บุฟเฟ่หนึ่งเมา
คือเมา3 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
มี3 ชั่วโมง300กับ long night 500
เมื่อก่อน1,000 1,200
1,200นี่คือ
เมาไปเลยครับตอนนี้ก็ลงแล้วต้องลง
หนัก
หนักไหม
หนักหนัก
อันนี้เป็นลานกิจกรรม
แล้วไม่ใช่เฉพาะที่นี้ที่เดียวนะรอบเกาะนะ
เออแล้วหาดอื่นอย่างนี้เหรอพี่ไม่แย่กว่านี้เหรอ
เห มือนกันรอบเกาะเลย มันไม่ใช่เฉพาะตรงนี้ตัวเดียวคือยังพอกลับเพิ่มบ้างเนี่ยก็ในเมืองแค่นั้นแหละเพราะซอยนี้ มันต่างชาติอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะคนไทยก็ไม่มาไม่รู้จะมาทำไม
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยพี่เห็นฝรั่งอยู่บางคนเนี่ยคือเขาอยู่
มีค้างตกค้าง
เหรอแล้วเขาก็ไม่กลับอย่างนี้เหรอ
คือ ตกค้างบางทีมีภรรยาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ครับกุ้งมันก็เหลือตัว199นะครับ
ส่วนปลานี้99
ใช่เหรอ99 บาทเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ99 บาท
ตายแล้ว
นี่มึงมะนาวหรือว่าทำอะไรได้เลย99 บาท
ปกติตัวเท่าไหร่ปกติ
ปิดมานานอย่างที่ไอเซ็นทรัล
เซ็นทรัลเขาเพิ่งมาช่วงปลดล็อกเขามาเปิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาปิด เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ก็คือเขาก็ไม่ไหว เดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ขายดูนะครับ
เราเข้าใจคือ สาธารณสุขเขายังมองไม่ออกเหมือนกันใช่ไหมเราก็ รอไปก่อน
คือเราก็อยากเราอยากให้เปิดนักท่องเที่ยวมาแล้วก็อาจจะปิดเมืองอะไรอย่างเงี้ยคือหมายความว่าแบบถ้านักท่องเที่ยวบินมาเนี่ย14
ผม
วันคืออยู่ยาว14 วันอยู่โรงแรมแล้วก็เลย14 วันก็ออกมาได้อย่างนี้โอเคไหม
จริงๆอะผมอยากให้ ปิดเกาะภูเก็ตไปเลย
ก็คือแต่คือก็เที่ยวนักท่องเที่ยว
แล้วก็ผมเชื่อในความสามารถของสาธารณสุขของเรา
ผมโชว์ก็เลยคิดว่าถ้าเปิดมาเนี่ยก็น่าจะควบคุมได้
ผมคิดว่าควบคุมได้แต่ต้องปิดเมือง แต่ว่าที่ได้ข่าวมาว่าจะเปิดล็อตแรกเข้ามากี่คนเนี่ย ผมว่ามันเชิงธุรกิจมากเกินไปก็คือว่าคนที่เอาเข้ามาได้เนี่ย
มันมีบัญชี500,000มีอะไรอ่ะนะมี
นั่นไม่เป็นไรแต่ว่าถามว่าคนที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยได้ในกลุ่มไหน
ว่าอะไรของเขาอ่ะนะ
ได้กลุ่มไหน
ก็ได้แต่ได้นักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมั้งใช่ไหมก็คือไม่ให้นักท่องเที่ยวอยู่ดี
ที่มี ก็ไม่ถึงพวกนี้อยู่ดี
อ่า
ใช่ไหมครับ ผมว่า ปิดเมืองปิดเกาะเลย แล้วพนักงานโรงแรมทุกคนเนี่ยอยู่แต่เนี้ยอย่าไปอยู่แต่นี้กันเลย ห้ามเข้าของส่งมา ผมว่าอย่างเงี้ยดีกว่าผมเชื่อในสาธารณสุขเราควบคุมได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นด้วย
คือถ้าปิดเกาะเอาอยู่
เอาอยู่
เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
7 เดือนแล้วครับ7
ลำบากเลย
เดือนแล้วไม่มี
แล้วตอนขอเงินชดเชยนี่ได้เนอะ
รายได้เลย ได้ครับได้
แต่ก็ไม่ไหวมีรายได้เท่าไหร่นี่บอกได้ไหมแบบ
เมื่อก่อนใช่ไหม
เมื่อก่อน
ประมาณ700-800ได้
แต่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้เลย ประหยัดก็ไม่ไหวครอบครัว5 คน
โอ้นี่โล่งมากนะครับอันนี้กี่โมงเนี่ยพี่4 ทุ่ม
อันนี้ถนนเส้นเศรษฐกิจนะครับหน้าหาด
โอ้และอันนี้
เมืองป่าตอง 4 ทุ่มนี้เมื่อก่อนรถติดเลยนะครับ ตอนนี้กิ้งได้เลย
คือเนี่ยดูแบบ
วังเวง
คือวังเวงอะครับเราอยู่ในถนนบางลาสักพักนะครับก็เดินไปจะสุดเดินไปเดินมาเนี่ยรู้สึกว่าคณะเราเนี่ยใหญ่สุดนะครับ
กลุ่มเดียวที่เดินอยู่ในบางเล
กลุ่มเดียวที่เดินไปมานะครับโอ้โห
ครับอันนี้ตอนนี้เรามาเดินเส้นหน้าหาด
เส้นหน้าหาด
ถนนเศรษฐกิจตอนนี้เราจะไปดูบีชคลับครับ
อันนี้เหรอพี่ โอ้โห เป็นไงบ้างครับช่วงนี้คนน้อยเนาะสู้ๆนะสู้ๆนะ โอ้โหนี่ นี่ไม่ได้ปิดร้านเพื่อถ่ายรีวิวอะไรนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ปิดร้านเพื่อต้อนรับนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่กรรมาธิการมาเหมาร้านอะไรไม่ใช่นะครับ
นี่หน้าหาดป่าตอง
สวัสดีครับ Hello, how are you?
Fine, thank you. Everything okay?
How? I'm good, but I seem here not so good.
Yum, yum.
เงียบเงียบ เงียบ
Yum, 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 yum.
เงียบเงียบ
7-Eleven ยังปิดเลยนะฮะก็เป็นการให้สั่ง delivery เอานะที่เห็นถึงความย่ำแย่นะครับหรือแม้กระทั่งเซ็นทรัลเองก็ยังปิดตัวลงชั่วคราวนะครับก็ถือว่าสถานการณ์นี้หนักหน่วงจริงๆนะครับยังไงก็ฝากรัฐบาลฝากประชาชนมาเที่ยวกันด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่นะครับก็เงียบเหงาจริงเงียบเหงาจริง เป็นไงบ้างครับพี่พิจารณ์ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ <laughs> กำลังจะพูดเรื่องพรรคอยู่พอดีเลย